ไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบคุณนะไม่ต้องหลบ
นี่ผู้จัดการอู่ผมเดี๋ยวพาไปดู EF เขาเดี๋ยว
ไม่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 ไปเบื่อเบื่อ
ผมเบรกหัวทิ่มเลย
เดี๋ยว
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปแล้วโอเค
มีงอนมีงอนเรียบร้อย
เครื่องพังมันก็ยังหัวเราะสนุกสนานมันดีใจมันได้วางเคครับ
แล้วสวิฟอ่ะหัวใจ Honda นี่
ใช่ใช่เคพี่
ใช่ไหม body ไหนที่แบบเป็นเครื่อง Honda ก็ไปได้
แต่ว่ามี NOS เพิ่มขึ้นมา
อันนี้ฉีดจริงหรือฉีดหลอก
ฉีดจริงเลยพี่
วัยรุ่นดมเคกันหมดเลยสังเกตจมูกขาวกันหมดเลยช่วงนี้
ใช่ ลงมาน้ำมูกไหลตลอดเลยเป็นไรไม่รู้ที่เคเดียวกันหรือเปล่าครับ
สวัสดีฮะ Moment Racing นะฮะ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่ก็คือไม่ใช่ที่ไหนนะฮะอู่แดงการาจนี่เองนะครับ ที่ผมเคยมาทำสีทำอะไรที่นี่นะฮะ ก็ช่วงนี้ก็จะวนเวียนอยู่อู่ Honda บ่อยหน่อยนะฮะ เพื่อแบบมาดูการอัปเดตของแต่ละอู่ที่เขากำลังเตรียมรถกันทั้งไปงานวันเสาร์นี้กับสิ้นเดือนนี้วันที่ 25 26 นี้ที่ Honda Fest สวนนงนุชนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันปะ
อุ้ยสวัสดีครับพี่ไม่ชนหัวผมเลยนะครับ
<laughs> ไกลไปป่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัดผมใหม่ด้วยอ่ะ
ตัดผมใหม่ที่เปลี่ยนหลังคาใหม่หลังคารั่วเมื่อวาน
<laughs> ตัดผมใหม่เลยก็ผมนี่แหละชื่อใหม่ใช่ป่ะล่ะทำอะไรอยู่เนี่ยวัยรุ่น
ก็เดี๋ยวเช็ดๆอะพี่คันนี้รอส่งลูกค้าแล้ว
อ่าฮะ
เขาเห็นเขาบอกเขาจะไป Honda Fest นะ
ในอู่ตอนนี้ที่จะไปงานกี่คัน
มี1 2 3
โอ้โหเต็มรถเต็มไปหมด
แล้วก็ฝั่งนู้นไม่รู้จะไปหรือเปล่า
อ่าฮะ
ก็กำลังดันๆอยู่
อ๋อแล้วคันนี้เหลืออะไรคันนี้เหลืออะไรบ้าง
อันนี้เหลือ ผมจะเก็บงานสีนิดๆหน่อยๆครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เอารถไปตรวจสภาพตรวจใหม่ให้เขาใหม่ก็ดูแลเรื่องทะเบียนรถลูกค้าด้วย
อือฮึ ด้วย
ใช่
นี่รับจบหมดเลยเนี่ย
One Stop Service
คันนี้เครื่องอะไร
BE Auto พี่เก็บโล่งเต็มระบบ
อันนี้คือเริ่มที่เราหมดเลย
ทุกอย่างเลยพี่มีแต่โครงครับที่ของลูกค้าใช่
ตอนมา ก็เก็บประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
นี่
เก็บโล่งหมดเลยก็หลบ แอร์ ใช่
ตามสไตล์
ใช่หลบแอร์หลบเบรกหลบไฟ
อืม
หลบทุกอย่างหลบเมียด้วยคันนี้เมียไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ยใช่เหรอโอ้โห
<laughs> ยา วพี่ คันนี้เขาทำให้แฟนเขาขับด้วยเพราะเป็นเกียร์ออโต้
จริงเหรอ อ๋อเกียร์ออโต้
ใช่ คอนเซ็ปต์เขาที่ให้ทำก็เพราะว่าเป็นออโต้เพราะว่าแฟนเขาต้องขับด้วย
อืม แล้วนี่อะไรเนี่ยโรบินฮูดมา
อันนี้โรบินฮูดครับรับส่งอาหาร
เฮ้ย มานั่ง
อั
แอบเล่นโทรศัพท์ไม่รับงานลูกค้าเหรอ
นนี้ ตัว
แล้วเขาเป็นเด็กเดินของพี่ใหม่ครับ
เด็กเดินเด็กเดิน
เด็กเดิน โอ้มึงอย่าพูดไอ้ที่เดี๋ยวเขาเข้าใจผิดกันหมด
เดินส่งอะไร
เดิน
ส่งอะไรครับพี่ส่ง
บางทีก็เดิน
เออ
อะไรครับ
บางทีก็ชนครับแล้วแต่
แล้วแต่
ให้ทำครับ
เดินชนบางทีก็ชนของมั่งบางทีก็ชนม้ามั่ง
ใช่ใช่ อ๋อไม่ใช่พี่อ๋อโอเค
มานั่งมานั่งมานั่ง แล้วคันนี้คูเป้
ใช่คันนี้คูเป้จูนเสร็จแล้วพี่ผมไปแค่220ครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอเก็บงานแหละพี่ส่วนมากมันเหลือเก็บงานกระจุกกระจิกอะ
แล้วคันนี้ไปป่ะ
เขาจะให้ผมขับไปเขาบอกว่าแล้วแต่พี่ใหม่เลยพี่ใหม่อยากเอาไปก็ขับไปให้ด้วยคันนี้เขาก็จะไปแต่ไม่รู้จะทันไหม
เดี๋ยว
ฝาแฝดผมไหมคันนี้ฝาแฝดรถผมเลยสีเดียวกัน
เหรอ ตอนนี้ยังอยู่ท่านี้อยู่จะไปมีเวลากี่วันวะเนี่ยวันนี้วันพุธ
ก็มันเหลือแค่เครื่องอ่ะเพราะว่าอย่างอื่นมันคอมพลีทมาหมดแล้วเขาแค่ทำสีเฉยๆใช่ใช่เขาชอบรถผมไงเขาก็เลยเขามีคูเป้เหมือนกันเขาก็เลยบอกเอาสีเดียวกัน
อ๋อฮะ อ๋อ อันนี้ตั้งใจเป็นแฝดกับรถใหม่เลย อ๋อ ไอ้ยะ นี่ตรงนี้ใกล้เคียงจอดนี่ปุ๊บนี่ดู background ข้างหลังนี่
นี่
ดู โอ
อัน้นี้ไม่ได้เตรียมนะ
ไม่ได้เตรียมเนี่ยจังหวะกูหันไปเห็นพอดีเลยนี่ดูหน้าเลยลูกตึงจัดอะ
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม ไม่ได้ดึงไม่ได้ตึงเอง
ตึงเอง คือเผื่อแบบคันนี้จะทำอะไรเผื่อดูแบบไม่ต้องไปเอารถมาจอดไงอันนี้เลยหันไปดูนี่เลยแล้วล้อเลอะสเปคเดียวกันหมดเลยปะ
ใช่ก็ลองรู้เลย ไม่แค่สีแล้วก็แบบรูปลักษณ์เฉยๆคล้ายๆกัน
ไม่ขนาดนั้นแค่สี อ๋อถ้าทันก็ไปพูดง่ายอ๋อ
ถ้าทันก็ไปถ้าไม่ทันก็ไม่ไปครับ
โรงงานคูเป้ครับที่นี่นี่ก็ยังเป็นคูเป้อยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวปล่อยให้ช่างเขาตีกันก่อนนะ
เอาพี่จะทะเลาะกันไหมเนี่ยจะตีกันไหมเนี่ยแป๊บนะผมหาไม้ให้คนละ จะตีกันไหมเนี่ยเขาถ่าย
เออ แซวแซวเล่นแซวเล่น
อันนี้ตอนแรกเป็นแคมเดียวเทอร์โบ300ไม้นะตัวนี้แล้วก็เขาป๊อกกลางอากาศก็กลายเป็นตัวนี้เลยบุ้มกลายเป็นเค
เออ จริงเหรอ พังจากแคมเดียปุ๊บ
ใช่
มาใส่เคเลย
ใช่ใช่อันนี้ก็จะไปอันนี้ฝุ่นเยอะหน่อยนะเพราะเจ้าของไม่รีบเขามาทุกวัน <laughs> ยาวนี่เจ้าของยืนอยู่ด้วย
ไหน อ๋อเหรออ๋อ โอ้ยนี่มากดดันเลยเนี่ย
เปล่าเขามาดูเฉยๆบ้านอยู่ใกล้ๆกันครับ
อ๋ออ๋อ
คันนี้คงไม่ได้ไปหรอกแต่เขาอยู่ระยองใช่ไม่รู้ว่าถ้าเสร็จเขาจะไปหรือเปล่าคันนี้ไม่มีอะไรก็แค่วางบียี่เก็บโล่งนิดหน่อยแล้วก็เก็บช่วงล่างทั้งหมดอะครับ
อ๋อ คันนี้บีอะไร
คันนี้16ยี่ครับ
เราทำอะไรอยู่ครับ
ก็ใส่กองแล้วผมก็จะสตาร์ทลองขับเสร็จงานแล้วสตาร์ทแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลองขับเจ้าของเติมไม่หยุดนะครับไม่ได้ขับสักที
เติมรถหรือเติมอะไร
เติมของครับผมเนี่ยเดี๋ยว
อ๋อ
head Spoon เดี๋ยวจะวิ่งตอนแรกเป็น head อีกตัวหนึ่งนี่หันใส่ head Spoon ไปอีกแล้ว
เออ ไอ้ยา
เขาจะมีท่อกอง Spoon อีก แต่ว่าอยู่ในขั้นตอน custom แล้วก็ดีไซน์อยู่ว่าจะเอายังไง
จะเอาท่าไหนดี
ใช่ครับ
ถ้าท่ามาตรฐานก็
ทางมาตรฐานก็ง่ายหน่อยครับไม่ต้องทำอะไรเยอะพี่พูด
เอาขาพาดไหล่
ถึงท่าอะไรครับเนี่ย
ท่าทรงรถอะไรท่าห้องเครื่องอะไรอย่างงี้เข่าถลอกหมดไอ้บ้า
อ๋อตรง อันนี้ Spoon
นี่ โอ้โหคันนี้ option เยอะจริงว่ะ
ใช่ของเยอะมากครับซ่อนไว้ในคัสซีอีกเยอะเลย
<laughs> ด่านไหนเจอรถสีนี้ก็ลองดูนะครับ
ต้องล้อคัสซีอย่างเดียวนะผมอาร์คกลับไปเติม
ชิบหายแล้วโอ้โหเฮ้ยเมื่อน้ำมันเป็นสีนี้มาหรือ
ผมพ่น powder coat ครับ
เราทำ ก็ว่าปกติมันจะเป็นสีเงินมานะเออ
ใช่เป็นสีเงินลูกค้าเจ้าของเขาอยากคุมโทนเป็นดำ
พอเสร็จก็ไปเหมือนกัน
อันนี้3 door อันนี้มาจาก หัวหิน
สไลด์มาหรือขับมา
ขับมาครับตอนแรกเป็น D17 ไม่สะใจครับเอา24เลย
เออหือเดี๋ยวนี้
ก็เดี๋ยวเนี่ยจะขึ้นสายไฟแล้ววันนี้
เค มาแรงจริงช่วงนี้
ช่วงนี้ K ส่วนมากจะจบ K กันหมดครับ
วัยรุ่นดมเคกันหมดเลยเออจมูกเป็นสังเกตจมูกขาวกันหมดเลยช่วงนี้
ใช่ครับ ดัน ลงมาน้ำมูกไหลตลอดเลยเป็นไรไม่รู้ที่ K เดียวกันหรือเปล่าครับ
น่าจะเคเดียวกันเลย เครื่องเค
อ๋อเครื่องเค
หมายถึงเขาฝุ่นจากเชียงกงอะไรอย่างงี้ไงเวลาเขาแบบเออไปดมคงดมเครื่องอะไรเออ
อ๋อ น้ำมูกมันไหลเป็นภูมิแพ้
แต่คันนี้เป็น NA ไม่ได้เซ็ตโบอะไร
ใช่ครับ NA แล้วก็เป็นกล่องซิ่ง
อ๋อ
Max ECU
อ่าฮะ ไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบคุณนะไม่ต้องหลบ
นี่ผู้จัดการอู่ผมมาทุกวัน
ไม่ต้องหลบจริงเหรอ
นี่ถ้ามาไม่เจอผมคุยกับแตงโมเลย
จาบู
โอเค
คุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
โอเค
โอเค
สกัปดา
โอเค
จะไปทำรู้กัน
โอเค
ขับรถก่อน
เออ กูก็ได้แล้ว
เออ เออ
ขับรถเดี๋ยวพาไปดู EF เขาเดี๋ยวพาไปดู EF เขา
โอเค
ไม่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 เบื่อเบื่อเบื่อ
สกัป
ผมเบรกหัวทิ่มเลย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเ
เดี๋ยวไป
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปแล้ว
ดี๋ยวคุยกันใหม่เสร็จก่อน
ห้าสี่สามโอเค
เออ มีงอนมีงอนนี่รถคุณน่ะต้องปิดท้ายเลยรถคุณอ่ะยาวรถคุณอ่ะ
เดี๋ยวพาไปดูยาวยาวคันนั้นยาว
เออ ยาวจริง
จะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า
อ่า
มันขับกันไปเนี่ยมันจะมีไอ้เต็นท์ไอ้ช่างผมมัน
อ่า
แล้วก็ไอ้โรบินฮูดไอ้โรบินฮูดนั่งข้างหลังไอ้เต็นท์นั่งข้างซึ่งมันเป็นช่างไอ้โรบินฮูดนั่งหลังมันเห็นว่าไฟ
เมื่อกี้ อืม อืม
engine อะโชว์เอ้ยไม่ใช่ไฟ
อ่า
engine ไฟตะเกียงน้ำมันแต่ด้วยน้องมันไม่เคยขับรถยนต์มันเห็นเป็นไฟตะเกียงน้ำมันมันก็พูดตลกตลกว่าใช่ตะเกียงจินนี่หรือเปล่า
อืม <laughs>
ไอ้พวกนี้ก็เอ๊ะไม่สนใจอะไรอ่ะก็ตลกหัวเราะกันไปจูบอกว่าไม่เป็นไรมันขึ้นอยู่แล้วเขาก็ขับกันไปน้ำมันเครื่องโชว์ตั้งแต่หน้าอู่นะก็ขับไป
ตลกอ่า ขับไป
ใช่เส้นสมุทรสาครเขาเจอกระบะเขาก็เอ๊ะตามเขาสุดท้ายตบไฟเลี้ยวเข้าพี่ใหม่ครับเสียงเหมือนท่อเคกท่อเคกอ่ะท่อเคกก็ลงไปดูโอ้โหสักพักไม่ใช่ท่อเคกแล้วรถมึงชาร์ปละลาย
แสดกับเขา เออ โอ้โห
แล้วก็เลยบอกอ้าว
น้ำมันเครื่องแห้ง
ไอโรบินฮูดก็เลยบอกว่าพี่ผมว่ามันต้องเกี่ยวกับไฟอันนั้นแน่เลยผมก็ถามไฟอะไรตะเกียงจินนี่ไงพี่ผมบอกเขาแล้ว
เออ เออ <laughs>
โอ้โหทำไมเครื่องแห้งมันไม่รู้ใช่
น้ำมันเครื่องแห้งแล้วตั้งแต่ออกจากอู่ไปโอ้โหแล้วขี่ไปเป็นร้อยโลเป็น
ใช่ คือรถจูมันมีปัญหาตรงที่ว่าไม้วัดน้ำมันเครื่องอ่ะเขาไปเอาของอะไรมาใส่ไม่รู้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไม้มันแทงไม่ถึงเติมกี่ลิตรก็ไม่ถึงพี่ไม้มันสั้นมากไม่รู้ไม้ของอะไร
คือมันวัดไม่ได้เลย
ใช่ใช่มันวัดไม่ได้
เรียบร้อย
เครื่องพังมันก็ยังหัวเราะสนุกสนานมันดีใจมันได้วางเคครับ
โอ้โหเนี่ยตอนนี้ก็เลยมาขุกอยู่ที่อู่เพื่อที่จะวางเปลี่ยนเครื่อง
ใช่ใช่ครับ
นี่นะครับคันนี้ก็เป็น3 door K อีกแล้วโอ้โหนี่ตั้งแต่เข้าอู่มานี่ K หลายคันเหมือนกันนะเนี่ยทันไหมเนี่ยคันนี้ทันไหม
คันนี้ก็เร่งให้เสร็จก่อนปีใหม่ครับแต่ไม่รู้เขาจะไปไม่ไปก็คือดันก่อน
อ๋อ
Honda Fest หมดอ่ะพี่
อืมอืมส่วนใหญ่ก็คนที่เล่น Honda ก็จะ
เขาก็ ฝากความหวังไว้ที่ Honda Fest หมด
<laughs> เออ
แล้วก็ฝากความหวังไว้ที่อู่ด้วย
ได้ <laughs>
กดดันอู่เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นพี่
เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งไปดูรถเจ้าของอู่กันมั่ง
ใช่ใช่
วาร์ปมาฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้ก็จะเจอเขาเรียกว่าเจ้าที่อยู่ที่นี่ ไม่ไปไหนสักที
ต้องไหว้ต้องไหว้ด้วย
เออ
นี่มีกระถาง
ผ่านไปผ่านมาต้องไหว้นะ
มีกระถางธูปอยู่ธูปหมดแล้วพี่วันนี้ธูปหมด
โอ้โห SK เอาเรื่อง ดูไหมฮะนี่ครับเป็นเจ้าที่ของที่นี่นะนี่ถ้าเกิดเสร็จขึ้นมานี่ต้องมีการอัญเชิญ
ใช่ครับ
หลายอย่างนะกว่าจะออกอู่ไปได้
ก็คุยกับพี่นิกกี้ไปแล้วว่าโต๊ะจีน10โต๊ะครับปิดหน้าอู่เลย
<laughs> เลี้ยง เลี้ยงแน่นอน
ฉลองให้กับลุงวู่วาม
เออฝั่งนี้เป็นอะไรบ้างตอนนี้
ก็มีสีดอทำแบบพริกกระดองเลยครับแล้วก็อันนี้เป็นคูเป้ที่ผมทำสีออกไปแล้วเขาไปประกอบเครื่องที่พี่แมวไส้เต็มมั้ง300กว่า
อืม น่าจะแรงเอาเรื่องอยู่นะดูจากทรงเครื่องแล้วโอ้โห
ใช่ครับ 300ม้าพี่ตอนนี้การันตีไว้
แล้วสวิฟอ่ะ
สวิตช์วันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะสตาร์ทครับ
หัวใจฮอนด้านี่
ใช่ใช่เคพี่
ใช่ไหมแบบนี้เขาก็ไปได้นะเพราะปีนี้เขาตีมแบบ custom อะ body ไหนที่แบบเป็นเครื่อง Honda ก็ไปได้ไปได้อันนี้ K เลย
K24 พี่
24นี่
ก็มีแค่รอบนอกกับกล่องซิ่งแค่นั้นเอง
อือฮึ มีความยากง่ายยังไงบ้างไหมลอง
มัน
คร่าวๆคันนี้หน่อยครับเรื่องแท่นโครงแท่นเครื่องหรืออะไร
ยากเรื่องสายไฟ อ๋อถ้าไล่จากแท่นเครื่องก็คือมันต้องสร้างใหม่หมดแท่นเครื่องต้องทำใหม่เพลาต้อง custom เอาวัดระยะหมดเลยหม้อลงหม้อน้ำแอร์ก็อารมณ์เหมือนทำฮอนด้าแหละพี่แต่ว่ามันแค่เป็นที่เราไม่เคยเจอแค่นั้นเอง
อืม
แล้วก็ปวดหัวเรื่องสายไฟเพราะว่ามันข้ามสายพันธุ์กันอะพวกต่างๆมันต้อง CAN สัญญาณใช่แต่เราก็ใช้เป็น
อ๋อ
Mac ECU มันก็ง่ายหน่อยอันดับแรกก็คือมัน CAN สัญญาณได้
ไปเลย
คือจริงๆอะถ้าเราไปใช้กล่องที่มัน CAN สัญญาณไม่ได้ครับ
อืม
เราก็จะต้องมีตัวแปลงไมค์แปลงวัดรอบ
อืม
แปลงอุณหภูมิน้ำนู่นนี่นั่นมันก็จะวุ่นวายแต่เนี้ย เราใช้กล่องแปลงสัญญาณ CAN สัญญาณขึ้นหน้าปัดได้เลย
ใกล้แล้วใช่ไหม
ใกล้แล้วครับวันนี้จะสตาร์ทแล้วครับก็ฝากความหวังไว้ที่เพื่อนผม
ใกล้แล้วเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เออ <laughs> โอ้โห
ว่าจะสตาร์ทได้ไหม
มากดดันกันตรงนี้เลย <laughs> คันนี้บอลลง body อะไรก็ที่เราเคยเข้ามาก็เห็นก็
ใช่ใช่ครับ
จากที่นี่หมดขึ้นสีขึ้นอะไรจากที่นี่หมด
ใช่ครับ ทำใหม่หมดพอดีเมื่อกี้มันเพิ่งมาเจอว่าเป็น push start พอเป็น push start อ่ะแล้วมันต้อง CAN สัญญาณสตาร์ทด้วยก็เลยเดี๋ยวทำสายไฟอีกนิดนึง
เฮ้ยแต่ชอบคันนี้ว่ะคันนี้ดูดุดีว่ะ
ดุมาก
ตัวเครื่องนี่แบบ
เจ้าของ R34 ไง
อ๋อที่เคยเข้ามาตอนนั้นใช่ไหมที่บอกว่าเป็นสีเดียวกันใช่ไหม
นู่นเลยเจ้าของ R34 เลย ใช่ใช่ครับคันนี้เลยคันนี้เลยคันนี้เลย
ทำสีอ๋อนึกออกแล้วนึกออกเออว่ะใช่เลยอ่ะสีเสือเลยเดียวกันเลย
สี Skyline เลยครับ
เออ
ลิ้น90
7K อุ้ย
ไส้เต็มอ่ะพี่
ดูดทีนี่อากาศข้างๆรถหายหมดอ่ะ
แถวนี้นี่ไม่มีอากาศหายใจ
เออไม่มีอ่ะเหี้ยมดตายอ่ะไม่มีอากาศอ่ะเหี้ย เดี๋ยวไปดูรถเจ้าของอู่มั่งนี่ตั้งแต่ Honda Fest ปีแล้วคุณได้ไปขยับไปไหนมาไหนมั่งไหมเนี่ย
ไม่ได้ไปเลยครับ
เออ
Honda Fest ปีที่แล้วก็ไม่ได้ไปงานไหนเลยครับ
เนี่ยครับ
ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ท่าเดิมเลยพี่
ท่านี้เลย
ใช่แต่ว่ามี NOS เพิ่มขึ้นมาแต่ว่ายังรอไม่ได้จูนยังไม่ว่างจูน
อันนี้ฉีดจริงหรือฉีดหลอก
ฉีดจริงเลยพี่
ฉีดจริง
ฉีดจริงก็คือเราเจาะหัว nozzle ไว้หมดแล้ว
อ่าฮะเข้าปากแปรหมดแล้ว
ใช่ใช่คือพร้อมฉีดเลยคือเหลือแค่ tuner มาเขียนเงื่อนไขการจูนเฉยๆเพราะผมใช้กล่องฉีดไม่ได้ฉีดมือถ้าฉีดมือมันฉีดไปแล้วใช่แต่อยากเอาให้มันแบบใช้งานได้จริงคือฉีดมือมันใช้งานได้จริงอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ไม่แม่นแล้วก็เสี่ยง
อือฮึ อ๋อ อ่า อ่าฮะ
หลายๆอย่างก็เลยอยากให้มันไปฉีด
ให้กล่องมาคุม
auto ใช่ให้กล่องมันคุม
แล้วอย่างนี้เราต้องดูอะไรดูที่รอบหรือว่าอะไรที่เราจะต้อง
ก็หลักๆที่ผมถาม tuner มาเงื่อนไขมันก็จะอยู่ที่แบบคันเร่ง100ฉีดรอบเท่าไหร่ฉีดใช่แล้วก็ตัดที่เท่าไหร่คือมัน
อืม
ไม่สามารถฉีดตอน redline ได้ครับตอนที่มันตัดแล้วยังฉีดค้างอยู่คือมันโอกาสที่พังสูงเราก็เลยใช้กล่องเพราะกล่องมันแม่นก็คือแบบอาจจะฉีดสมมุติ
อ่า
redline 8,000 ก็อาจจะตัดที่ 7,500 ให้ NOS หยุดฉีด
ก็น่าจะเขาเรียกอะไรประสิทธิภาพดีกว่าดีกว่ามือเราดีกว่าแบบเซนล้วนๆอ่า
ใช่ชัวร์ ดีกว่าอยู่แล้วเพราะถ้านึกสภาพเราฉีดตาต้องมองรอบ
ใช่
ไหนถนนต้องมองมือต้องสับเกียร์ผมว่าแม่งต้องอย่างไรอย่างหนึ่งอะไม่ชนก่อนก็เครื่องพังอะ
<laughs> เรา เราจะทำตัวเป็นดอมโทเลโต้ไม่ได้
ใช่ใช่เราจะทำเหมือนในหนังไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเงื่อนไขมันอะไรบ้างแต่ว่า tuner เขาบอกไว้คร่าวๆแล้ว
เรียกว่าอะไรแล้วอย่างนี้พวกเชื้อเพลิงอะไรอย่างเงี้ยมันจะสิ้นเปลืองมากขึ้นหรือมันต้องเปลี่ยนเชื้อเพลิงอะไรไหม
ช่วงที่มันฉีดอะหัวฉีดจะยกเพิ่มขึ้นเท่าที่ผมรู้นะครับคือมันต้องฉีดน้ำมันเพิ่มเข้าไป
อืม อืม
ก็คือหัวฉีดเราเปลี่ยนรอไปแล้ว850ก็คือตอนที่มันฉีดน้ำมันจะต้องเข้าไปเพิ่มเป็นเงื่อนไขของ tuner เขา
ก็
น้ำมันก็จะกินขึ้น
เออ
นิดนึง แต่ว่ามันก็ได้มาอีกประมาณ50ตัว
ใช่ไหม
ใช่มันก็ถือว่าก็สนุกอยู่นะจากตอนนี้ผม230ผมได้อีก50ตัวก็เกือบเกือบ300แล้วนะ
เออก็เหมือนกับว่าเอาไปทำขับสนุกสนุก
ใช่ครับ
ทำคุยง่ายทำโชว์ผลงานด้วยทำหาอะไรแปลกๆทำด้วย
ใช่ครับ คือให้มันแปลกๆอยากให้มันมี
เออ
option มีธงมีถังอะไรเงี้ยดูเท่ๆหน่อยครับ
เออ ดูแบบไม่ใช่แบบติดหลอกแล้วฉีดพ่นออกมาเหมือนที่เขาทำกันอะไรอย่างนั้นเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่จะใช้จริงเลยจะฉีดจริง
เออ
แต่ก็ยังไม่ได้ทำสักทีครับยังไม่ว่างก็ด้วย
อืม
tuner เขาทำรถแข่งของทีมด้วยเขาก็ยังไม่ค่อยว่าง
ก็เลยเดี๋ยวก็อันนี้คันนี้ก็50-50ไม่รู้จะไปหรือเปล่า
ใช่ ยังไม่ชัวร์ครับยัง
คนหรือรถเขาที่ไม่ชัวร์
ทั้งรถทั้งคน
<laughs>
<laughs> ต้องเร่งรถลูกค้าด้วยครับใช่
เออดูทรงแล้วคนไม่อยากจะไปดูคนอยากไปตกหมึกมากกว่าที่คุยกันเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่
<laughs> ไปชลบุรีไม่ได้อยากจะไปงานอะดูทรงแล้ว
อาจจะไปเดินเดินเดินเล่นเดินเกรียนๆในงานหาลูกค้าว่าไปทักทายเพื่อนๆลูกค้า
เออ คือเหมือนกับว่าไอ้เหี้ยจะไม่ไปก็น่าเกลียดไอ้เหี้ยรถอู่เราแม่งสายนี้ด้วย
ใช่ <laughs> ใช่ ใช่
แต่ไปเช็คอินหน่อยถ
ใช่ใช่คึรับ
งเวลากูออกไปตกหมึก <laughs> อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูไอ้รถฝรั่งนั่นดีกว่า
<laughs> ไปดูรถ ไอ้รถฝรั่งมัน
เออไอ้ฝรั่งเออว่ามันจะทำอะไรอยู่มันหมกมุ่นอะไรอยู่ตอนนี้ป่ะ
ฝรั่งเจ้าของอู่ <laughs> ได้ครับผม
อยากจะคุยเรื่องรถจริงๆกับคุณบ้างได้ไหม
แต่คุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
ไม่เป็นไร
โอเค
ตอนนี้คุณมาทำอะไรอยู่ที่นี่อู่แดงการาจ
เอางี้ไม่บอกไม่บอกมันเป็น secret แล้วก็ปีหน้าอยากแบบว่าทำสายไฟแล้วก็อยากเป็น tuner ครับอยากทำ
ว้
เย้แค
เป็นอ่ะ
า
ต่อนนี้กำลังศึกษาอยู่
มันจะแย่งงานผมนะ
<laughs>
นี่ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเสร็จต้องเอารถออกแล้วถ่ายเสร็จเดี๋ยวเอารถออกแล้วนะ
เออ